นอกจากการใช้คำสั่งที่เป็นรูปภาพที่เราถ่ายไว้นะครับ เป็นบุคคล เป็นวิว เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราถ่ายจากกล้องจากมือถือนี่ เราสามารถที่จะ generate เป็นรูปภาพอย่างที่เราต้องการได้ อันนี้คือในส่วนของภาพที่เราถ่าย ทีนี้นะครับ มันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือภาพวาด ภาพวาดยกตัวอย่างเช่นนะครับ ลูกผมนี่ชอบวาดรูปแล้วก็แปะไว้ในส่วนของผนังบ้านนะครับ เยอะแยะมากมายเลย และไม่สามารถที่จะให้แกะออกนะครับ คือต้องโชว์ไว้อย่างนั้นตลอด พ่อเป็นฮีโร่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราสามารถที่จะถ่ายภาพเหล่านั้นนะครับ มา generate เป็นภาพให้ AI จินตนาการอย่างที่เราต้องการออกมาเป็นภาพ มีชีวิตมีตัวตนได้เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นสิ่งแรกท่านจะต้องไปถ่ายภาพที่ลูกเราวาดนะครับ หรือเราไปเห็นภาพวาดที่ไหนมันสวยๆแล้วเราอยาก generate ออกมาให้มันเป็นสีสันที่สวยงามเหมือนกับ AI มันจะทำให้เราดูแล้วมันมีชีวิตชีวานะครับ มีตัวตนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็สามารถทำได้ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยครับว่าทำกันอย่างไร ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
หลังจากที่เราถ่ายภาพที่เราต้องการได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แตะเข้าไปที่ Google Gemini หลังจากนั้นนะครับ แตะคำว่ารูปภาพด้านล่าง แตะเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ บวกรูปภาพเข้าไปนะครับ ตรงเครื่องหมายบวก แตะเข้าไป แล้วมาที่แกลเลอรี่ครับ เพื่อค้นหารูปภาพที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้นี้ แตะรูปภาพที่เราถ่ายไว้ครับ แตะเข้าไป แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้น ตอนนี้ก็กำลังประมวลผลนะครับ ภาพที่เราถ่ายไว้ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่ข้อความเข้าไปเลยได้เลยครับ ช่วงที่รอประมวลผลเนาะ เปลี่ยนภาพวาดให้เป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารัก หลังจากนั้นนะครับ กดส่งตรงเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะครับ แตะเข้าไป ตอนนี้ก็กำลังประมวลผลอยู่ รอสักครู่ อันนี้คือเป็นการใช้คำสั่งแบบง่ายๆนะครับ ลูกหลานเราเวลาวาดภาพแล้วเราอยากเนรมิตให้มันเป็นภาพ AI ออกมาเก๋ๆนะครับ สวยๆ น่ารักน่ารักนะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่งลักษณะแบบนี้นะครับ แบบง่ายๆ มาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไงนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าในส่วนว่าที่เราสั่งไปเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบไหน ทีนี้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบภาพนี้เราก็ใช้คำสั่งใหม่นะ คำว่าคำสั่งใหม่ก็คือใช้ข้อความใหม่นะครับ มันก็จะได้รูปแบบที่ออกมาแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าคำสั่งที่เราใช้ไปนั้น มันจะ generate เป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งเราสามารถใส่รายละเอียดเข้าไปอีก เพื่อที่จะเพิ่มในเรื่องของข้อมูล เพิ่มในเรื่องของรายละเอียดในภาพนั้น มันก็จะ generate ออกมาในอย่างที่เราต้องการนะครับ